ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ จะพาทุกท่านมารีวิว Mazda สาม รุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปีของแบรนด์ Mazda Mazda สาม รุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปี เป็นการนำ Mazda สาม รุ่น เอส พี ก็คือตัวท็อปมาตกแต่งพิเศษเป็นรุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปี ปกติ Mazda สาม รุ่น เอส พี ตัวซีดาน ราคาจำหน่ายก็คือตัวท็อปเลยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ก็คือล้านสองทอน สองพัน บาท พอมาเป็นรุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปี จ่ายเพิ่มอีก สามหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษก็จริงแต่ไม่ได้บอกว่าเป็น Limited Edition อะไรนะครับ ถ้ายังมีออเดอร์ก็ยังผลิตอยู่ เพราะว่าออเดอร์ก็เริ่มที่จะเยอะเหมือนกัน เพราะสิ่งหนึ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาในรุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปี ก็คือออปชันที่หลายคนเนี่ยถามว่าไม่มีให้เลือกตั้งแต่แรกนะครับ อยากได้ก็คือเจ้า Sunroof นั่นเอง แต่ก็ไม่ต้องดีใจไปว่าเฮ้ย Mazda สาม ใส่ Sunroof แล้วเป็นเหมือนปรับอุปกรณ์ไหม Running Change เป็น Mini Minor Change อะไรหรือเปล่า ไม่นะครับ เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษจริงๆ เพราะว่าตัวพื้นฐานที่เป็นสีสวยๆเนี่ยแดงฉ่ำๆสีดำสีขาวรุ่นปกติตั้งแต่รุ่น C รุ่น S รุ่น เอส พี ยังเหมือนเดิมไม่มี Sunroof เหมือนเดิม และตัวฉลอง หนึ่งร้อย ปีมีสีเดียว มีแค่สีขาว เพราะถ้าตัว Fastback ที่หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้เลยตกแต่งตัวกระจังหน้าโครมดำแล้วถ้ามีซันรูฟแบบนี้แล้วเป็นสีเทานมผมว่ามันจะสวยมากนะครับแต่ก็ไม่มีนะไม่เป็นไร ที่เป็นสีขาวสีเดียวเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์เดียวกันทั้งโลกของ Mazda นะครับเป็นแพ็กเกจมาจากญี่ปุ่น ไม่ได้มีแค่ Mazda สาม นะครับสำหรับรุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปี Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งก็มีรุ่นฉลอง ร้อย ปี Mazda สอง ก็มีนะแต่ Mazda สอง เขาไม่มีซันรูฟนะครับแต่มีสีขาวภายในแดงแบบนี้นะจะเห็นว่ามีหลายรุ่นที่เอามาทำผมเอามารีวิวเนี่ยก็จะได้พูดในเรื่องของพื้นฐานของรถที่เป็นตัว Mazda สาม นะครับเดี๋ยวเหมือนรีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับกับชุดตกแต่งพิเศษเพราะว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะขายสักพักมันเป็นความยิ่งใหญ่นะของแบรนด์แบรนด์หนึ่งโดยเฉพาะแบรนด์รถยนต์ที่ครบ หนึ่งร้อย ปี พื้นฐานของ Mazda สาม ทุกรุ่นใช้เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที นี่คือพื้นฐานของตัวรถ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด จุดเด่นของเครื่องกับเกียร์ชุดนี้ก็คืออัตราเร่งดีนะฮะสำหรับเกียร์ Torque Converter ตอนนี้ใน C segment เนี่ยส่วนใหญ่เขาไป ซี วี ที หมดแล้วของ Mazda ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หลายคนก็จะมองว่าให้รู้สึกคุ้มนะครับกับรถราคาล้าน อัตราบริโภคเชื้อเพลิงทาง Mazda เคลมไว้แถวแถวสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ขับจริงนะครับทำได้ไม่ยากนะฮะแถวแถวสิบสาม สิบสี่เนี่ยเป็นเรื่องปกติ ทางไกลก็จะประหยัดกว่านั้นอีกสำหรับตัวพื้นฐานที่เป็นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มิติตัวถังความยาวจากหน้าถึงหลังสำหรับตัวซีดานนะครับ สี่เมตรหก ความกว้างเมตรแปด ความสูงเมตรสี่สิบสี่ ground clearance หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรก็ถือว่าสปอร์ตเลยนะ ระยะฐานล้อ สองพั พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ตัว wheelbase ยาวกว่า gen เก่า พอลองนั่งเนี่ยเราจะรู้ว่าของเก่าที่มันแคบมันกระชับเนี่ยในตัวห้องโดยสารเนี่ยตอนนี้ก็จะรู้สึกว่ามันนั่งสบายขึ้น Mazda สาม gen ใหม่เนี่ยเป็นโมเดลแรกนะครับที่นำเอาการดีไซน์รถ generation ใหม่ของ Mazda มาใช้นะครับนับตั้งแต่เกิดแบรนด์มาเนี่ยหนึ่งร้อย ปี นี่คือรถรุ่นที่ เจ็ด แต่เป็น gen ที่ สี่ ของโมเดล Mazda สาม อ่าอย่าเพิ่งงงนะครับ ที่บอกว่า gen เจ็ด นี่คือ gen เจ็ด ของแบรนด์ทั้งหมด ก็ออกมาคู่กันมี สาม เป็นซีดานกับ สาม เป็นแฮชแบ็กห้าประตูทาง Mazda เรียกว่า Fastback เพราะว่าความลาดเอียงของหลังคา แล้วก็จะสื่อสารให้ลูกค้าทางยุโรปเนี่ยเห็นภาพว่าพอเรียก Fastback แล้วเนี่ยกระจกหลังมันจะลาดนะครับ มันจะไม่ตัดไม่สั้นห้วนๆเหมือนพวก แฮชแบ็กการตกแต่งด้านหน้าจะคล้ายกันเลยทั้งตัว สาม ซีดานกับตัว Fastback แต่จะแตกต่างกันตรงชุดตกแต่งตัวโครมตัวนี้นะครับของซีดานเนี่ยเป็นโครมเงา แต่ของ Mazda สามเขาจะเป็นสีดำเงานะครับเป็นโครมเข้ม นอกนั้นจะคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็มีfront bumper จะมีแยกชิ้นนิดหน่อยนะครับเป็นช่อง แต่ตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกแล้วนะครับเขาบอกว่ารถ gen ใหม่ของ Mazda ไม่มีไฟตัดหมอก แต่ตัว Fastback เนี่ยเขาเป็น freeform เป็นชิ้นเดียวกันเลย ก็จะรู้สึกว่ารถหน้ามันแบบกว้างนะมันใหญ่นะครับโคมไฟหน้าสปอร์ตโฉบเฉี่ยว มีไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นวงกลม อีกจุดหนึ่งที่โดนลูกค้าด่าเยอะ ก็คือไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เนี่ยให้เฉพาะตัวท็อปรุ่น เอส พี ตัว C กับตัว S ไม่ได้นะฮะแต่มีไฟเป็น Daytime เหมือน ซี เอ็กซ์ ห้า เก่าที่เป็นเหมือนหลอดไฟหรี่ครับหลอดสีส้มก็นิดนึง ตรงนี้ก็น่าด่า <laughs> นะครับอย่างน้อยๆตัวกลางนะก็ควรได้ Daytime เหมือนตัวท็อปนะครับอันนี้มีเฉพาะตัวท็อป ออปชันอื่นๆ จะมาพร้อมกับระบบ i-Active Sense ระบบความปลอดภัยอันล้ำสมัย โดยปกติมี Cruise Control ให้ทุกรุ่นสำหรับ Mazda สาม แต่พอเป็นรุ่น Top เอส พี มี Adaptive Cruise Control Mazda เรียกว่า Mazda Radar Cruise Control นะครับ มีกล้องอยู่ข้างบน มีเรดาร์อยู่ข้างหน้า ตามรถคันหน้านะครับ เร่งตามลดความเร็วตาม แต่จะไม่ตามจนหยุดนิ่งนะครับ จะไม่ทำที่ความเร็วต่ำของ Mazda จะเป็นแบบนี้ทั้งตัว สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แต่ในท้องตลาดสำหรับ C segment ที่เป็นค่ายหลักนะ ทั้ง Corolla แล้วก็ Civic เนี่ย ไอตัว Adaptive Cruise Control ของเขาตามรถคันหน้าจนหยุดนิ่ง ฉะนั้นก็มีแค่ Mazda สาม นะครับที่จะง่อยกับเขาเรื่องนี้ แต่ถามว่า Mazda เขามีไหม เขาทำได้ไหม เขาก็ทำได้ครับนะเพราะว่ารถเขาก็ไม่ใช่ราคาถูกๆ แต่ก็ไม่ได้ใส่พวกนี้เข้ามาให้คุยกับวิศวกรญี่ปุ่นของ Mazda เขาบอกทางประเทศไทยหรือทางอาเซียนทั้งหมดนี่แหละ มีเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่เยอะ ยิ่งอัปเกรดของตัวอุปกรณ์เป็นรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยมันจับเร็วมาก กรณีที่บิ๊กไบค์ปาดเข้ามาใช่ไหมครับ รถทำการเบรกอัตโนมัติคันหลังก็อาจจะชนท้ายด้วยทั้งๆที่วิ่งมาด้วยความเร็วที่ไม่น่าจะมีอะไรเลย แต่ในอนาคตถ้าไม่มีค่ายไหนถอย สามารถบอกลูกค้าให้เข้าใจได้ว่ามีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่อาจจะไม่ร้อย ถ้ามีใครมาปาดมีมอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามา ให้ลูกค้าเขารับรู้ Mazda ก็อาจจะใส่เข้ามา ในอนาคต เพราะว่ารถเนี่ยก็ยังมีเส้นทางให้ minor change ได้อีก อุปกรณ์อื่นๆที่น่าสนใจที่ฉีดล้างกระจกซ่อนอยู่ในก้านใบปัดน้ำฝน อันนี้ก็เก๋ดี อีกระบบหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือ G Vectoring Control ของเก่าเนี่ยทำที่ลิ้นเร่งนะครับ คุมแรงบิด สามารถ control รถเวลาที่รถเสียอาการ ตอนหลังก็เป็นการเอา G Sensor อีกตัวหนึ่งที่ทาง Ford Focus เคยใช้นะครับ ใช้หลักการเดียวกันเหมือนกัน ใช้ปั๊ม เอ บี เอส เป็นตัวคุม แต่คุมที่ล้อ Mazda สาม เนี่ยเอามาบวกกันนะของเดิมตัวเองคุมที่เครื่องของ Ford Focus ที่เลิกผลิตในเมืองไทยไปนะครับ เขาทำที่ล้อ อันนี้เอามารวมนะ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะขับเนียนยิ่งขึ้นสำหรับขาซิ่งเหมาะมากๆ ตัวรถมีอาการอะไรเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเลยนะครับ มันทำเร็วมากแล้วเราก็ไม่รู้นะเส้นสายก็เหมือน freeform นะ แต่จริงๆมันก็สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ อันนี้รุ่น หนึ่งร้อย ปี สีล้อเนี่ยเขาจะสว่างกว่าตัว เอส พี พื้นฐานสักเล็กน้อย แล้วก็ดุมล้อนะครับ center เนี่ยฝาปิดก็จะเป็นรุ่นเฉพาะของรุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปีนะแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกนะว่า ร้อย ปีเนี่ยคือปีไหนถึงปีไหน ดูตรงนี้ก็ได้นะฮะหลังซุ้มล้อจะบอกว่า หนึ่งร้อย ปี เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ จนถึง สองพันยี่สิบ นี่คือรุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปีนะฮะส่วนชุดตกแต่งอื่นๆนะครับจะเหมือนรุ่น เอส พี เลยเนี่ยมีเหมือนสเกิร์ตกันรอยด้านล่าง ตัวรถนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ชอบแต่งคุณก็โดนบังคับ ว่ามันต้องซิ่ง เพราะรถเนี่ยระยะความสูงใต้ท้องรถเนี่ยมันน้อยมากๆ ถ้าติดสเกิร์ตเข้าไปอีกเวลาขึ้นเนินขึ้นลูกระนาดนี่ต้องเอียงแล้วนะ อันนี้คือเดิมๆนะครับสำหรับรุ่น เอส พี ได้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งกล้องรอบคันนะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีประโยชน์ครับ ผมลองใช้งานแล้วเวลาถอยเข้าถอยออก ตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามาตามสมัยนิยม สีขาวของ Mazda สาม ดูแล้วก็ไม่เพี้ยนด้วยนะ เออเขาทำสีระหว่างตัวงานไฟเบอร์ชิ้นหน้ากับตัวนี่ฮะตัวแก้มสีไม่เพี้ยนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น สาม ปกติ พวกสีแดงอะไรพวกนี้นะครับทำประกันประเภทหนึ่งไว้เวลาจะเคลมสีหรือมีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ของ Mazda ที่เขามีใบการันตีว่าสามารถผสมสีได้เหมือนสีโรงงาน โดยเฉพาะเจ้าสีแดงฉ่ำๆเนี่ยทำยากมากๆนะฮะ ถ้าอู่ไม่มีฝีมือเนี่ยสีเพี้ยนจริงๆ ล้อติดรถ Mazda สาม เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวท็อปเนี่ยยางติดรถ สองหนึ่งห้า สี่ห้า สิบแปด ตัวท็อปตัวกลางล้อ สิบแปด ตัวเริ่มต้นล้อ สิบหก นะครับ ยางติดรถเป็นของโยโกฮาม่านะฮะ เป็น Advan ซีรีส์ก็เป็นเดซิเบล ทางโยโกเนี่ยก็เข้า โอ อี เอ็ม ได้หลายค่ายนะ โดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นเขาก็พยายามทำกัน ขับมานะครับ ตอนที่ไปรับรถทดสอบ คือบ่นมาตลอดทางในเรื่องของความตึงตังของช่วงล่างนะฮะ แล้วก็บ่นไปนะ เอ๊ะ เพราะว่าลดต้นทุนมาใช้ช่วงล่างด้านหลังเป็นคานหรือเปล่า ผมลองวัดลมยางดูจากโรงงานเขาเติมมาเกือบ ห้าสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อยู่ที่ สี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะที่รถทดสอบคันนี้ มันก็เลยตึงตัง เราก็เลยโทษนู่นโทษนี่ไป เพราะว่าสเปคของรถเนี่ยทางวิศวกรคำนวณแล้วก็กระจายน้ำหนักมาอยู่ที่ สามสิบหก พี เอส ไอ ทั้ง สี่ ล้อกรณีที่บรรทุก สาม คนนะครับ ผมก็ลดลมยางมาอยู่ที่ สามสิบหก พี เอส ไอ พบว่าเฮ้ยการขับขี่ นุ่มนวลนะครับผิดหูผิดตาแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างนุ่มสบายพอสมควรเลยทำการเก็บเสียงมาดีอยู่แล้ว พอรถเงียบแล้วได้ช่วงล่างที่มันนิ่งมันนิ่มหน่อย เราก็จะรู้สึกว่าเออคุณภาพการขับขี่มันดี แล้วถามว่าถ้าจะนุ่มไปกว่านั้น ถ้าจะเติมเท่ากับที่วิศวกรเขาคำนวณมานะครับ สามสิบหก เนี่ยในอนาคตถ้าคุณได้ยางดีๆ ในซีรีส์นุ่มเงียบอย่าง Michelin Primacy สี่ ถ้าเป็นล้อ สิบแปด เนี่ยแก้มยางนะครับสวยด้วยนะครับก็จะนุ่มแล้วก็สบายขึ้นไปอีกนะแต่ถ้ายางติดรถจะใช้ไปก่อนใช้ได้ไหมใช้ได้ ลดไปจนถึง สามสิบสี่ ได้ไหมก็ได้นะครับ เอาแค่ว่ารูปทรงความกลมของตัวยางเนี่ยมันไม่ได้เสียไปแก้มไม่ได้ยุยนะฮะก็ยังลดได้อีกสำหรับรถเก๋งเนี่ยลดไป หนึ่งถึงสอง ปอนด์เนี่ยรู้สึกนะครับเขาจูนมา สามสิบหก ก็ได้ในเรื่องของอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดี ผมลองขับ สามสิบหก ยางเดิมก็นิ่มก็โอเค แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันกระด้างแบบล้อ สิบแปด แต่ถ้าเกิดคุณจะลดไปถึง สามสิบสี่ ผมว่ายังโอเคนะครับยางชุด สอง ค่อยคิดว่าจะขยับไปยางในซีรีส์ที่มันพรีเมียมขึ้นนุ่มเงียบขึ้นก็ได้นะแต่โดยรวมถือว่าช่วงล่างของ Mazda สาม นะครับวิ่งบนถนนปกติเนี่ยคอนกรีตลาดยางนะครับทางตรงต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างนุ่มนะครับนั่งสบายมาก รุ่นฉลอง หนึ่งร้อย ปี จะมีกุญแจเฉพาะรุ่นด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปนะฮะทั้ง สาม สอง รวมถึง ซี เอ็กซ์ สาม ก็เก๋ดี ด้านท้ายรถของ สาม ซีดาน ก็มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัยดูจากเส้นสายของตัวโคมไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไฟแบบ แอล อี ดี ไฟเบรก แอล อี ดี นะฮะ ไฟหรี่ แอล อี ดี โอ้โห จัดเต็มเหมือนกันในเรื่องของความแพงของหลอดไฟและชุดโคมนะครับ แต่ก็เล็กๆ เรียวๆ กับสีอื่นก็เข้านะ สีแดง สีดำอะไรเงี้ยทำให้ตัวรถดูเด่นนะครับ เวลาทำโคมรมดำแบบนี้ โลโก้ Mazda นะที่เห็นมันลอยออกมาได้เนี่ย เพราะว่ามีสวิตช์สำหรับเปิดห้องสัมภาระท้ายอยู่ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังก็ให้มาหลายตัวนะครับ ครบเลยนะมี หก ตัว เพราะว่าทำหน้าที่ในเรื่องของกะระยะแล้ว ด้านข้างเนี่ยยังมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว รวมถึง Rear Cross Traffic Alert ด้วย เวลาที่มีรถวิ่งมาจากด้านข้างนะครับ มีการร้องเตือน แต่ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีตัว Blind Spot นะครับ ที่แจ้งเตือนรถในมุมอับสายตาที่กระจกนะ เฉพาะตัวท็อป ก็คือตัวนี้แหละ สัญลักษณ์ Skyactiv G นะสำหรับ สาม เนี่ยมีแค่เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเท่านั้นสำหรับเมืองไทย ท่อไอเสียออกคู่นะสไตล์สปอร์ต ด้านหลังก็ประมาณนี้นะ ไม่เยอะไม่รก บางคนก็ชอบ บางคนก็บอกว่าดูง่ายไปหน่อย ห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่แล้วก็ลึกนะผมไม่เล็กนะครับสำหรับ Mazda สาม สามารถพับเบาะได้ นะในการดึง สลักตัวนี้แต่เราก็ต้องอ้อมไปเพื่อ พับพนักพิงนะครับจากข้างใน ก็มีความอเนกประสงค์ตามแต่ที่ควรจะมีนะครับก็มีฟังก์ชันพับเบาะนั่นแหละมียางอะไหล่มาให้ เป็นยางแบบชั่วคราวนะครับแล้วก็งานประกอบอะไรต่างๆก็ดูดีดูแพงอันนี้มันฟิวเจอร์บอร์ด <laughs> ก็มีฟิวเจอร์บอร์ดด้วยนะครับ แต่ก็เป็นบอร์ดที่แบบ ไม่ใช่บอร์ดง่ายๆโง่ๆที่เรามาทำ บอร์ดนิทรรศการนะครับของเขาก็แข็งอยู่ใหญ่อยู่นะฮะแต่ถ้าผมหักก็หักได้ แล้วก็ติดตัว พรมสักหลาดไว้ ก็มองในแง่ดีเบา ปวกไม่กินไม่แฉะไม่เปื่อย แล้วก็พวกนี้ก็มีงานโฟมต่างๆสำหรับใส่อุปกรณ์พวกประแจ เข้าชุดยางอะไหล่วางอยู่บนพรมผ้าที่เป็นผ้ารีไซเคิลแต่เป็นยางแบบ temporary นะฮะใช้ชั่วคราวแล้วก็ล้อกระทะยางบิ๊กไบค์อ่ะ ดูซิเจอสนิมไหมไม่มีนะครับแต่เขาก็ งานซิลิโคนป้ายอะไรเงี้ยปกติของ การผลิตรถนะลองตรวจสอบดู ดูแล้วก็ งานดีใช้ได้นะครับ Mazda ทำรถดีตรงไหนที่จะมีรูให้น้ำเข้าให้เกิดเสียงอะไรต่างๆได้เขาก็ปิดหมดนะครับเท่าที่เห็นนะตรงไหนที่เป็นรูระบายน้ำเขาอาจจะเปิดแต่ฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มี การเก็บงานก็สมกับเป็นรถราคาล้านนะครับคือถ้ามาดูใกล้ๆถ้าจับอ่ะมันก็เป็นแบบ พลาสติกเกรดง่ายๆตัวสักหลาดง่ายๆนะครับแต่ดูโดยรวมอ่ะนะ แค่ปิด ขาของ ฝาห้องสำระท้ายหรือประตูหลังเนี่ยก็ทำให้รถดูหรูดูดีแล้วนะ โอเคนอกนั้นไม่มีอะไร ไม่มีเสาอากาศนะครับเพราะว่า ซ่อนอยู่ในกระจกก็เป็นคลีนดีไซน์นะครับแบบนี้ ภายในของ Mazda สาม รุ่น เอส พี สุดจริงครับไม่ใช่แดงแค่เบาะนั่งนะครับเบาะเนี่ยหุ้มหนังและเป็นหนังแท้หนังแท้ของเขาหุ้มจนถึงปีกเบาะนะหลายๆค่ายทำเบาะหนังเนี่ยหนังแท้แค่ตรงกลางด้านข้างเป็น พี ยู เป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็พวกกรุประตูก็เป็น พี วี ซี อันนี้คือสำหรับในส่วนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหนังแท้ทั้งหมดตัว support เบาะเนี่ยด้านหลังถึงจะเป็นหนัง พี ยู แล้วก็ที่รองแขนกรุประตูเนี่ยเป็น พี ยู นะฮะ เบาะนั่งสบายมี lumbar ด้านหลัง ปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับผู้โดยสารด้านหน้าซ้ายก็ยังต้องเลื่อนมือโยกขึ้นโยกลงเอาความแดงของภายในเนี่ยนอกจากเบาะนั่งแล้วตัวพรม ไม่ใช่แค่ตัวพรมรองเท้านะครับตัวฟลอร์ของรถเนี่ยที่กรุพรมทำสีแดงด้วยหาไม่มีนะครับรถญี่ปุ่นที่เป็นรถ mass ราคาแค่เนี้ยสำหรับ C segment ที่จะทำภายในสีแดงปกติเป็นพวกรถสปอร์ตนะครับหมอนรองศีรษะ มีปั๊มโลโก้ฉลองหนึ่งร้อยปี Mazda มาให้ด้วย ควรค่าแก่การเก็บ และภายในโดยรวมนะครับ งานดีไซน์แล้วก็งานตกแต่งก็เรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งแล้วคุ้มสุดแล้วกับเงินเท่านี้นะครับ เมื่อไปเทียบกับ Civic แล้วก็ Corolla นะ Mazda สาม นี่คือภายในนี่ดีสุดแล้วครับ ตรงไหนนุ่มได้เขานุ่มแล้วก็นุ่มแบบนุ่มดูแพงด้วย การจัดวางองค์ประกอบห้องโดยสารนี่คือโอ้โหผมไม่เล็กนะครับ คราวนี้กว้างนะฮะแล้วก็ตัวคอนโซลที่ถูกยกขึ้นมา อาจจะดูเหมือนแบบมันเทอะทะมันสูงขึ้นมานะฮะลองปรับเบาะกันดู แต่รถเนี่ยมันดีไซน์ให้ legroom ต่างๆ มันเยอะนะก็เลยออกมาแบบทุกอย่างถูกยกขึ้นนะครับ ด้านหน้าพวงมาลัยแบบพวก Alfa Romeo นะครับ ถ้าดูดีๆ ในอดีตเคยบอกว่าเออ Mazda นี่ยิ่งทำรถออกมานะครับ ยิ่งมายิ่งเล็ก ยิ่งทำแล้วอยากจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ตอนนี้ผมดูแล้วแบบพวกรถอิตาลีแล้วนะ ลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่ง เฉพาะรุ่น เอส พี นะ ตัวนี้ก็ได้เช่นกัน แล้วก็งานตกแต่งนะครับ ก็จะทำเป็นโครมสวยดีโอ้อยากให้มาลองจับนะว่าสุดจริงๆ แต่พวกสวิตช์อุปกรณ์อะไรต่างๆนะ มันกระจุ๋มกระจิ๋มไปหน่อยนะ สวิตช์เปิดปิดแอร์อะไรเงี้ย อืม Paddle Shift ดูสิ สั้นกุดเชีย แต่ก็เขาตั้งใจนะครับ เขาจะทำสั้นทำยาวทำได้หมดแหละ แต่เราแค่รู้สึกว่านะเขาอยากจะแบบให้มันโล่งอะไรเงี้ย นอกจาก Paddle Shift แล้วก็บวกลบใช้ที่คันเกียร์ก็ได้เช่นกัน หน้าปัดเป็นดิจิตอลแล้วก็การแสดงผลเนี่ยดูมีมิติมาก ไม่ได้ดูหลอกตานะครับ เฉดสีอะไรต่างๆ ให้มานี่เหมือนเข็มจริงๆเลย และตัว Driving Display ยิงขึ้นกระจกนะครับสำหรับรุ่น เอส พี จอตรงกลางทำงานควบคู่กับกล้องรอบคันแล้วกล้องถอยภาพชัดมากๆ ถือว่าสบายตาจริง ช่องเก็บของนะขนาดใหญ่สะใจวางแขนได้แบบเต็มๆ ที่เก็บของข้างหน้า ที่วางแก้วนะฮะแอร์แบ็กรอบคัน โดยรวมนี่ว้าวเหมือนกันนะครับ ไฮไลท์เลย ซันรูฟมีเฉพาะรุ่น หนึ่งร้อย ปีนะครับสำหรับ Mazda สาม ให้ลูกค้าบ่นกันต่อไปนะครับ ผมก็บ่นนะ <laughs> ผมก็รับรถบอกว่า เอ๊ะมันจะมีไหมในรุ่นปกติรุ่น standard เนี่ย โดยเฉพาะตัวตัว fastback สีเทานมอะไรเงี้ย หรือว่าตัวซีดานสีแดงเนี่ย ถ้ามีซันรูฟนี่มันดูแพงมาก คงไม่มีแล้วนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ จะมีก็มีเฉพาะตัวนี้แต่อย่างที่บอกไง ได้แค่สีขาว น่าจะมาในอนาคตคงมาพร้อมกับตัว Minor Change ไปเลยนะฮะ รอทางญี่ปุ่นออกตัว Minor Change สำหรับเมืองไทยก็จะเป็นแบบนี้แหละ แม้แต่การปรับอุปกรณ์อื่นๆ ยังไม่มีสัญญาณนะครับ เรื่องจะไหลไฟ Daytime Running Light ลงไปตัว S ตัวอะไรเงี้ย รายละเอียดของรถนี่ดีนะนะครับ เท่าที่จับดูมีหน้าถึงขายดีเฉพาะตัว เอส พี เนี่ย โอ้โห นะ ที่เขาเรียกว่า รถไม่แดงไม่มีแรงเดินมันเป็นแบบนี้นี่เอง มันแดงจนแบบว่าถ้าใครนะ ขับมารับเรานะ เรานั่งไปเนี่ยกลางคืนนะ บรรยากาศนี่แบบว่าแบบโดนแน่ๆมันมัน มันเหมือนรถที่แบบว่าเหมือนคนเจ้าเสน่ห์นะฮะ เหมือนเพลย์บอยเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย playgirl อะไรเงี้ยนะ โอ้โห สวยจริงๆครับ ตัวพรมรองพื้นนี่ทำเป็นสีแดงด้วยนะแดงแบบนี้มีเฉพาะใน รุ่นร้อยปีนะครับ <laughs> เบาะนั่งสบายครับ ไม่ได้กว้างเหมือน Civic Corolla นะฮะ แต่มันก็กว้างกว่า สาม ที่เคยเป็น เพราะว่าช่วงล่างด้านหลังก็มีการลดต้นทุนลงไประบบการสะเทือนด้านหน้านะฮะเป็น MacPherson strut กับเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น torsion beam นะฮะเป็นกึ่งอิสระ ไม่ได้เป็น multi-link ของ Toyota นี่ก็สุดแล้ว Corolla เป็นปีกนกสองชั้น Double Wishbone ของ Mazda สาม ก็เป็นคาน เขาก็จูนของเขาก็จูนด้วยตำแหน่งจุดยึดรวมถึงพวกบุชต่างๆ เกรดของบุชใช่ไหมครับ มันทำได้ แต่ก็ลดต้นทุนก็คือลดต้นทุนเนาะแต่มันก็ได้มาในเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขึ้น แต่ก็ไม่ต้องหาเหตุผลนะ <laughs> คนอื่นเขา multi-link เขา double wishbone เขาก็กว้างได้ใช่ไหมอืมอันนี้ระยะฐานล้อก็ยาว ก็เขาทำมาแบบนี้ครับ ให้เขามีกำไรกันบ้าง เพลินดีครับนั่งอยู่ข้างหลังของ Mazda สาม มีแอร์หลัง ที่วางแขน หัวจะติดหน่อยนะครับสำหรับคนสูง ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะฮะ ก็สุดละพอดี ค่อมไป นั่งไม่ได้นะครับ คอหักแน่นอน ตรงนี้คนสูงนั่งไม่ได้นะครับ มันเป็นที่นั่งของผู้โดยสารคนที่ ห้า ด้านหลังไม่มี ยู เอส บี port อะไรให้เลยเหรอ เออ ไม่มีครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็ ถ้าจำเป็นต้องไปด้วยกันทั้งครอบครัวก็นั่งสบายขึ้นสำหรับ Mazda สาม Gen นี้นะครับ นี่คือห้องเครื่องยนต์ของ Mazda สาม นะครับ เก็บงานมาโอเคเลยนะ มีฝาครอบเครื่องมาให้ด้วย ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นอกจากของเดิมเนี่ยที่มี G-Vectoring Control นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ Mazda ซื้อมาจากทาง Hitachi นะครับ จะคุมตัวรอบเดินเบา คุมแรงบิดของตัวรถยนต์เวลาที่รถเสียอาการ จะมีเซ็นเซอร์หลายตัวนะครับในการจับ และตอนนี้อัปเกรด G-Vectoring Control Plus เนี่ยเนียนยิ่งขึ้นนะครับ ไปอัปเกรดแล้วก็ทำงานควบคู่กับตัวปั๊ม เอ บี เอส ด้วยทำให้เวลาใช้ความเร็วในโค้งนะครับ ออกจากโค้งมารถมีการเสียอาการนะฮะ มีการถ่ายแรงโมเมนตัมของรถเนี่ยถ่ายออกด้านข้าง รถนี่จะมีคุมทั้งตัวแรงบิดแล้วก็ตัวล้อ แบตเตอรี่ อ๋อเหรอ เป็น Conventional เป็นแบตน้ำนะฮะ สเปคของรถ Mazda ตอนนี้เนี่ยมี iStop ก็คือ Stop and Start ทุกคันนะครับ แต่อาจจะแบบมีสเปคแบตที่เขาคิดว่าพอใช้ได้ แบตตัวนี้ โอ อี เอ็ม เป็นแบตไทยนะครับ เป็นแบตของ จี เอส Battery เข้าศูนย์บ่อยอยู่แล้วเนาะ รถ Mazda ก็ดูระดับน้ำกลั่นกันด้วยนะครับ อย่าขับอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ เอ็ม เอฟ แบบค่ายอื่นเขา มี subframe นะครับ ที่ยึดขวางตัวถังอยู่อีกชิ้นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะช่วยกดให้รถเนี่ยนิ่ง จะเห็นว่าเวลาขับรถ Mazda ยุคใหม่เนี่ย โดยเฉพาะตัว สาม เนี่ย จะนิ่งกว่าคู่แข่งหลายๆรุ่นเลยนะครับ การโรก็คือการโยของตัวถังเนี่ยน้อย แต่เขาจับไว้ที่หัวกะโหลกด้านบนนะครับ เป็นเหมือน subframe ที่ขวางตัวถังอยู่นะครับ ไม่ได้จับที่เบ้าที่หัวโช้คนะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะแต่งให้มันหล่อขึ้นอีกก็ได้นะ ใส่ค้ำโช้คเข้าไปอีกอะไรเงี้ย แต่จริงๆเขามี subframe ให้แล้วนะ ซิ่งได้เลย โดยรวมนะครับสรุปจริงๆ คืออาจจะติอะไรไปเยอะแยะบางทีมันหงุดหงิดนะว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องทำช่วงล่างหลังเป็นคานทำไมต้องมีเฉพาะรุ่น เอส พี ที่ได้ไฟ Daytime Running Light ใช่ไหมครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าชอบหรือเล็งๆอยู่อ่ะคือมันซื้อได้แบบโดยที่ไม่ต้องมีข้อกังขาเลยนะสำหรับ Mazda สาม Gen นี้ โดยเฉพาะตัวนี้เลยนะฮะหรือตัวอื่นนะครับก็ทำใจได้กับไออุปกรณ์ที่ผมบอกนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คงทำใจไม่ได้ก็ต้องเอาตัวท็อปเลยเนี่ยคือน่าใช้มากนะครับถ้าคุณลองขับรถก็ขับดี คือช่วงล่างหลังเป็นคานก็จริงนะครับ คุณไม่ได้ลูดทางที่มันแย่จริงๆก็แทบจะไม่รู้สึกอะไร ไปแบบนิ่งๆ เนียนๆ เหมือนกัน ขับก็ไม่ได้น้อยกว่าโคโรล่าเลย ถามว่าความนุ่มมันเป็นรองไหมเป็นรอง แต่ด้วยดีไซน์ด้วยของที่ให้อะไรอย่างเงี้ยมันพรีเมียมจริงๆ ปกติเนี่ย feeling แบบนี้มันจะมาเวลาที่ขับรถแบบพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู สมัยก่อน แต่ตอนนี้ใน Mazda นี่ใช่เลย Touch and Feel นี่คือแบบโอ้โหเนียนมากๆ การตอบสนองของเครื่องยนต์นะครับเป็นจุดเด่นเลยสำหรับตัวเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยมันเหมือนมีหลักประกันเวลาเดินทางไกล นั่ง สอง คน สาม คนการเร่งแซงต่างๆ อัตราเร่งการตอบสนองเนี่ยมันดี และตัวเกียร์ที่เป็น Torque Converter เนี่ยคุณสามารถเลือกใช้เกียร์ได้ โดยเฉพาะเดินทางไกลนะฮะขาลงเขา มี Paddle Shift มีโหมดบวกลบนะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ความเร็วต้องเหมาะสมด้วยนะครับ ไม่งั้นมันไม่ยอมให้คุณลงไปถึงเกียร์ สอง เกียร์ หนึ่ง มันก็จะต้องใช้เบรกร่วมด้วย แต่ตัวสเปคของเครื่องกับเกียร์เนี่ยจริง ๆ มันใช่นะครับ Engine Brake เหลือเฟือนะครับ เกียร์สามารถเล่นกับมันได้นะครับ ทนทานกว่าเกียร์พวก ซี วี ที ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีครบ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ จี วี ซี Plus ที่สามารถคุมรถ มันเป็นเรื่องของเหตุไม่คาดฝันนะครับ ครั้งเดียวมันเกิดขึ้นได้นะฮะ มี จี วี ซี Plus เนี่ย นอกจากมันคุมแรงบิดที่เครื่องยนต์แล้ว มันทำที่ล้อทั้ง สี่ ล้อด้วย แต่ไอตัวที่เพื่อนมีแล้วตัวทำไม่ได้เนี่ย มันก็ นิดนึงนะครับก็ต้องทนฟังลูกค้าหรือคนที่เขาเล่นรถเนี่ยเขาก็ต้องถล่มนิดนึงก็คือตัว Adaptive Cruise Control ไม่สามารถตามคันหน้าจนรถหยุดนิ่งในขณะที่ Corolla กับ Civic ทำได้แล้วเขาก็ทำได้ดีเบาะปรับไฟฟ้ากว่าจะได้ด้านหน้าขวามาก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะสำหรับ Mazda พอให้มาแล้วก็ไม่ให้หน้าซ้ายนิดเดียวนิดเดียวจริงๆคือถ้ารับอะไรพวกนี้ได้นะผมว่าก็เล่นได้เลยนะเป็นรถที่ดีมากคันหนึ่งลองนั่งแล้วด้านหน้าขับดีนะครับด้านหลังอาจจะรู้สึกว่ามันแคบแต่ถ้าเกิดคุณไม่ติดว่ามันแคบตัดไปเลยนะครับมันเป็นรถที่ดีมากคันหนึ่งนะในท้องตลาดก็เล่นกันอยู่สามค่ายนี้แล้วผมว่า Mazda เนี่ยเหมือนยกออกมาอินดี้ออกมานะครับมันสวยกว่ามันครบกว่ามันเนียบกว่าก็สรุปเลยนะครับเป็นรถที่เล่นได้ซื้อได้เลยไม่ผิดหวังสำหรับคนชอบขับขี่แล้วก็ มาลองฟังเครื่องเสียงของ Bose ตัวท็อปดูนะครับคือลำโพงเนี่ยโอเคมากเลยความเงียบของห้องโดยสารก็เป็นจุดเด่นจุดขายอีกตัวหนึ่งทำให้เวลาอยู่ในรถนะครับฟังเพลงแล้วมันเพลินจริงๆส่วนเรื่องของปัญหาตัวรถความทนทานอะไรต่างๆก่อนหน้านี้ Mazda สาม มีเหมือนกันประเด็นให้ได้ยินที่เราเรียกว่าปั๊มติ๊กพังนะครับก็คือตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นแหละถามว่าปั๊มมันมีซัพพลายเออร์ผลิตมานะครับแต่คนที่ต้องโดนด่าแน่นอนนะครับเราซื้อรถ Mazda เราก็อาจจะต้องด่า Mazda ไม่ต้องอ่านเราเราต้องด่า Mazda แต่คือ Mazda ก็ต้องไปจัดการกับซัพพลายเออร์นะก็จะบอกว่า รถคันหนึ่งนะครับเขาทำหน้าที่ประกอบนะครับคือโรงงานคือแบรนด์เนี่ยแล้วก็ส่งว่าให้แต่ละคนนะครับประมูลเข้ามาผลิตยางผลิตปั๊มนะครับผลิตเกียร์นะครับส่วนใหญ่ ค่ายรถประกอบถ้าจะทำอะไรเองก็มักจะทำเครื่องยนต์นะครับอันนี้คือแจ้งให้ทราบแล้วเขารู้ปัญหานะครับผมเคยคุยเขาก็กดดันไปที่ซัพพลายเออร์นะปกติเนี่ยเวลาปั๊มมีปัญหานะครับสไลด์เข้าไปที่ dealer แล้วเขาจะมีคู่มือมาแล้วว่าจะต้องทำอะไรเปลี่ยนอะไรเขารู้ในล็อตนั้นๆ ก็ไปเคลมค่าใช้จ่ายกับซัพพลายเออร์อยู่แล้วเราเคลมกับ Mazda Mazda ก็ไปเคลมกับซัพพลายเออร์ใช่ไหมแต่เหนือสิ่งอื่นใดความพึงพอใจไงพอข่าวมันออกไปเท่าที่คุยแก้ปัญหาตลอดแก้ปัญหาด้วยการบอกให้ ผู้ผลิตปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยทำให้มันดีไม่ได้เกิดแค่ Mazda นะครับค่ายอื่นก็เกิดนะครับเพราะว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยใช้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเจ้าเดียวกันแต่ความซวยของ Mazda เนี่ยส่วนใหญ่รถ Mazda รถเก๋ง ทั้งตัวโรงงานไทยและมาเลเซียเนี่ยก็จะผลิตขายอยู่ในอาเซียน นะแล้วก็ส่งออกบ้างนะครับแต่มันจะวนอยู่ในนี้แต่ค่ายอื่นเนี่ยยอดขายเขาใหญ่กว่าเยอะ นะโตโยต้าฮอนด้าอะไรต่างๆเนี่ย ปัญหาพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่เขาจะไปบวมในรุ่นบางรุ่นที่เป็นรุ่นส่งออกใช่ไหมครับถ้าเราไป search ข่าวต่างประเทศดูก็อาจจะเห็นนะเรื่องของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเสียในรถที่ผลิตจากเมืองไทยบางโมเดลนะครับแต่ของ Mazda เนี่ยซวยครับมันมาบวม ที่เกิดในเมืองไทยก็จะเกิดในเนี่ย ซี เอ็กซ์ ห้า เบนซิน Mazda สาม เบนซินนะครับแต่ก็ก็ทยอย แก้ไขไปแล้วข่าวต่างๆก็จะไม่ค่อยได้เห็นละอันนี้แจ้งให้ทราบไม่พูดถึงไม่ได้นะครับมันเป็นปัญหาของผู้บริโภคนะฮะแต่ก็คือรู้ไว้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็น ชิ้นหลักชิ้น major ที่เราเรียกกันนะครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยโดยตรงแต่ถามว่ารถดับความปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยนะ ถ้ามันจะดับมันก็จะเริ่มมีอาการอะไรเงี้ยและที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมรับประกันได้ไหมว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกรับประกันไม่ได้นะครับแต่คือแจ้งให้ทราบแต่ไม่ได้จะให้กลัวให้นอยอะไรนะครับมันเป็นปัญหาของผู้บริโภคที่เกิดขึ้นจริงๆเราก็ต้องรับรู้รับทราบนะครับตั้งแต่สามตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยเรารับรู้ไว้ถ้าวันหนึ่งมันเกิดนะครับถ้าเราชอบแล้วอ่ะส่วนใหญ่คือชอบใครท้าทานก็ไม่ฟังหรอกครับคุณซื้อเป็นเจ้าของไปแล้วจะได้รู้ว่าอะไรที่มัน เคยเกิดถ้ามันกลับมาเกิดอีกจะได้ รู้จัดการ ทำใจเคลมนะฮะ นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อะไรมาผมรู้อะไรมาก็เอามาแชร์มาบอกกันนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับจะซื้อรถทุกวันนี้ราคาล้านหาข้อมูลเยอะๆนะครับแล้วก็ ติดตามสื่อที่มีคุณภาพนะครับน่าเชื่อถือเขาหาข้อมูลหาข่าวสารเกี่ยวกับปัญหาผู้บริโภคแล้วก็การแก้ไขเนี่ยมาแชร์ให้พวกเราตลอดไปกดติดตามไว้มีประโยชน์ครับรถเมืองไทยราคาแพงภาษีเราสูงนะครับรถคันเป็นล้านนะพอเกิดปัญหาไม่ต้องกลัวไม่ต้องนอยเข้ามาพูดมาคุยมาแชร์ประสบการณ์กันแล้วก็ฝากสำหรับช่อง DriveAutoBlog ไว้ด้วยในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรให้กดฝากกดด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ